นะเขาจะรถแรงถึงน้ำพุร้อน
ไม่อยู่ตรงนี้แหละได้ ตรงนี้มันจะติดปัญหาที่ดินกัน คันคลองมันเป็นเขตชลประทานอยู่อะคันคลองชลประทาน
ชมทานครับ ไม่เล้านะครับ ถ่ายไปนะ
สองฟังนะครับ ขุดตรงนี้ทำบ่อ
นี่ฮะสองฟังคันลาวนี่
สิ้นสุดตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร
ชาวบ้านปลูก
ตัว 3 เมตรกว่า
ผักงามครับนี่ปรับปรุงภูมิทัศน์ไปในตัว
2 เมตรกว่า3 เมตรกว่าเรามีร่องวีลงไป
ในแบบมันก็จะเป็นท่อขึ้นนะครับพ่นน้ำขึ้นเนาะ
ครับ
ครับไม่ได้ชี้ไปทางนี้เพราะถ้าเกิดชี้มันจะไปกระแทกครับ
มีรูปไหมล่ะที่หนองตะลามอนเขียนไหม
มันจะขึ้น แล้วก็ไหลลงอ่าวไป
อ๋อแบบพุ่งขึ้นนี่มั้ง
อย่างลงไป
ครับมันจะพุ่งขึ้นแต่ไม่ได้แรงเป็นสูง
เขาก็ไปถ่ายมาวันหันนี่วะ
มันพุ่งขึ้นสูงกว่า นะ
ขึ้นมาประมาณเมตรกว่าครับ
เอาแปลงน้ำพุร้อนงาม
แล้วก็ ต่อมันจะขึ้นจากพื้นปูนขึ้นมาประมาณเมต
แปลงน้ำพุร้อนเลย
รสาวไอ้เนาะ
อ๋อ
ก็มันจะบุยขึ้นมา
แล้วก็ลิ้นลง
เดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
ครับแล้วก็จะมีกรอบให้ไหลไปทาง
ครับครับ
นี้
อืม
เป็นตาบ้านนึง
นี่ เส้นต่อจะ ตรงห้องนี้มาเลยนะครับนี่
แต่40 เซน
แล้วก็จะมาพดตัดนี้
ยันเนาะ
ก็60ครับครับครับ2ไม้บรรทัด
บุยเลย
ครับก็ 60เซน
60 2ไม้บรรทัด2 ฟุต
ครับ2
เส้นผ่าศูนย์กลาง โอ้
จะมีตะแกรงปิดข้างบนเนาะกันคนเล่น
มุดต่อนะ กันคนมุดต่อนะ อ๋อมีตะแกรงด้วยเซฟความปลอดภัยอ่าฮะ
ทำได้เปรียบ
อ๋อ
3 เมตร3 เมตร3มาดูติดแบบ
คือหมายถึงไอ้
บ่ออาคารครับแล้วก็จะมีต่อออกตรงกลางบ่อ
อาคารบอดี 3 เมตรเนาะ
ประมาณ
มันจะประมาณนี้
เดี๋ยวไปติดแบบ
อ๋อ แต่อันนี้ต่อยังกำลังตัดอยู่เนาะมันจะขึ้นจากนี้มาสักประมาณ
นี่
ไหนดูสิยังไง
ผมเสริมต่อเล็กนะ
เป็นแบบไหนเอ่ย
อันนี้คือบ่อใจ
บ่อใจตอน
ตัวอาคาร
ตัวอาคารสิ้นสุดมันหน้ามันจะพุ่งขึ้นบน
ครับผม มันจะเป็นลักษณะน้ำล้นออกมาเนาะลุยออกมา
อ๋อ นี่นี่อ๋อนี่แหละครับ โอเค
ไปดูตัวพุ่นก็ได้ที่แพ้ที่ปลา
อ๋อพุ่นน่ะ
มันหน้าใกล้ๆกันด้วยนะ
อ๋อ
<laughs>
ตั้งนี่เลย ตอนอยู่
น้ำแก้วนี่เหมาะนี่เนาะ
น่าจะได้ ประมาณกี่ไร่ครับที่ น่าจะได้ใช้น้ำ
นี่นะครับ
ครับด้วยสายตา
ซอยนะ
ครับ
คือว่าถ้าซอยนี่เซ็ตเนาะ เขาก็ไปเปิดซอยถ้าซอยเซ็ตเขาก็ไปเปิดซอยนะแต่ถ้าตั้งเพเซ็ตแล้วเขาบอกเปิดแล้วไปเปิดพุ่นเลย ทัดไปทัดไปติ๊กนะ
ลูกค้าเยอะเลยครับเนี่ย
ครับลูกค้าเยอะ
ครับผมเสนอรัฐมนตรีปัญญาคือแต่น้อย แต่ก็อันลอง ทำนั้นเขาได้ไปพอ ป้าช่างเขาไม่พอเลย
มีที่ไหนนะที่จุนนะครับที่ว่าเป็น กลุ่มแล้วก็ทำคล้ายๆรูปแบบสหกรณ์ด้วย เก็บเงินได้
ไม่เป็นไร
เป็นล้านเลยนะที่ผม
หน้าเขาก็ว่ากันไปครับ
ครับค่อยต่อยอดไป
ครับ ของเจ้าน้าเป็นได้ใจน้ำ คือหน้านี่มันจะมีครับน้ำนี่มันจะมีไหล
เวลาเกี่ยวเข้ามันปล่อยไหม
ปล่อยไม่ลาว
ปล่อยมันลง
แต่เปิ้นว่าลำเหมียงเสียน้ำของเปิ้น แต่เขาก็ไม่ผลโอยได้ก็เสียมันมา ขนาดน้ำอ่างไม่สวยครับมาช่วยใช่ไหม พอเลยน้ำใจมัน
เขาแล้วน้ำกว้านแห้งเก่าน้ำไม่ล้าวนี่ลงไปช่วยเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ย
แต่เวลาเราใช้เราก็อาจจะต้องกักหัวกักท้าย
ถูกต้องครับ
ครับ
และคือว่าตอนเตียวม้าปีเนี่ย คือการบริหารการเนี่ยมันบอกปีดกัน แล้วก็ปล่อยมาปล่อยมาแล้วก็มาพอน้ำลงให้นะเต็มแพทย์ผมเสียดายน้ำมากเลย
ลงน้ำลงหน้องไป
ครับเพราะฉะนั้นกับเปิดมาก็ต้องมาดูแลเนาะยังชนประธานเนี่ย มาคอยปิดคอยพอ
เขาขออนุญาตอย่าสมมติว่า วันนี้เป็นนี่ประธาน ลำอย่างเช่นนี้ต้องรับผิดชอบละ ขิงลากน้ำขิงโดนไหมเนี่ย ทั้งซอยขิงเก็บกันตังมาออก ได้อะ
ก็อู้ถึงวันเตียวเขาอย่ามาป้ากันกำนี่เก่าประธานแต่ละซอยมาตัวเองเนาะครับเขานัดมาอู้กันเลย
เหมาใจ
ครับ
เดี๋ยวผมเชิญทางเทศบาลมาด้วยนะครับ
ครับเทศบาลต้อง นี่ครับเพราะมันเขากฎหมายอยู่เขากฎหมายอยู่ที่เขาแล้วก็อีกอย่างหนึงเขาก็ ต้องทำเรื่องทำอย่าง ของบ ไอ้นั่นครับ อันไฟผ้านั่น
ไฟ
สูบน้ำกับไฟอ่ะ
ใช่ครับ ผมไม่ได้ชี้
เราต้องตั้งกรรมการ เผื่อ ตอนทดสอบ ใช้ไฟฟ้ารอบแรก
ไม่ได้ตั้งแต่เหมือนมันเบิกเป็น
มันอยู่ในของบริษัทรับผิดชอบอยู่ก่อนส่งมอบค่าไฟบริษัทจะใช้บริษัทเขาจะจ่ายให้
บริษัทจะเป็นจ่ายค่าทดสอบ ที่เราลัง แต่หลังจากนั้นคือเราส่งมอบก็จะเป็นของ อบตของเทศบาลเขา
อบตเทศบาล
เป็นผู้ชำระค่าใช้จ่าย
งงเลย
ขยายเขต ไม่ได้ดู ขยายเขต
ชุดอย่างตีหน้าบ้าน
หมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วปิดคลิปให้ผมหน่อยครับวันนี้ ก็ นี่ครับ ก็ถือว่าเราได้ฮู้ได้หันมาพร้อมๆกันหมดรายละเอียดก็ยังตี
ครับ
ได้ฮู้ได้หันละเดี๋ยว ฝากช่างเปานะฮะให้ความมั่นใจกับพี่น้องบ้านสีถ้อยกัมว่าโครงการนี้นะพี่น้องจะได้รับประโยชน์จะได้พ่องนะครับผม ฝากสักหน่อย
ครับก็ หลังจากที่ได้ประชุมครั้งที่แล้วเนาะครับก็อันนี้เป็นการลงพื้นที่เนาะเพื่อที่จะเตรียมการทำงานครับตอนนี้งบประมาณยังไม่มาเนาะเดี๋ยวงบประมาณมาก็คือจะได้พร้อมที่จะทำเลยนะครับเนาะซึ่งงบประมาณก็คาดว่ามีโอกาสได้ในเดือน เมษาพฤษภาเนี่ยครับซึ่งถ้าเกิดงบมาก็จะเร่งทำให้พี่น้องชาวบ้านเลยครับแล้วก็ งานนี้ก็จริงๆก็ ทีมงาน มืออาชีพอยู่แล้วครับก็ ถ้าเกิดไม่มีปัญหาเรื่องพื้นที่อะไรเงี้ยครับก็ได้ใช้น้ำกันแน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณช่างเปาครับผมขอบคุณทีมงานของกรมชลด้วยนะครับผม ก็สำหรับ วันนี้ก็เขาก็สบายใจแล้วฮะได้หู้ข้อมูลไปพร้อมๆกันส่วนรายละเอียดปลีกย่อยลึกๆก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปใน G-Folk Sport on Tour ถ้ามีอะไรอย่างมาอัปเดตแถมก็ผมก็จะพยายามอัปเดตมาให้ทุกท่านได้ติดตามนะฮะขอบคุณพ่อหลวงนะครับพ่อหลวงทองสุขครับผม ขอบคุณพ่อหลวงโดมครับขอบคุณครับ
ลงดึงแนวก่อน
ขอบคุณประธานสายันครับ
จะรู้ว่ามันผ่านตรงไหนก็ต่อหน้าพี่น้อง
ขอบคุณสทดงไปครับผม
ช่วยสำรวจลงก่อน เพราะเราจะได้รู้ว่าแนวจริงๆมันยังไง
ครับเดี๋ยวให้
แล้วค่อยนัดพ่อหลวงกับนัดกับตุงนาแห่งกัน
ให้เชนเดินตามแบบก่อนเนาะเราก็มา หลังให้เชนอีกดีว่ามัน
จะได้มา
ตามกับที่ชาวบ้านได้ไหม
พอมากับรู้รูปเลยเนาะ
ครับ
ทำได้ง่าย
จะได้จบ
ทำไว้ก่อนมันดีเตรียมไว้ก่อน
งั้นก็เดี๋ยว ขอตัวนะครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับขอบคุณกรมชลครับผม
เดี๋ยวหลังที่ชุดสำรวจมันเข้ามาเซ็ตแล้วก็ จะเอาหนังสือมา
ผมฝากเลย
เอาหนังสือยินยอมมาที่หลังดีกว่า ผมจะเทียบกับ
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
แต่ท่านนี้หัวหน้ามันอยู่ที่หัวหน้าคุมงานอยู่แล้ว